สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูรีวิวภายในของ Power Amp นะครับ SAE นะครับ อันนี้รุ่น pxm7 นะครับ เป็นรุ่นช่วงยุคแรก ๆ เลยนะครับ อันนี้แกะออกมาทำความสะอาดนะครับ เห็นไหมครับฝุ่นเยอะมากเลย ครับภายในนะครับ อันนี้เบามากนะครับ ใช้ มือนิ้วเดียวก็ยกขึ้นนะครับ น้ำหนักเบา ส่วนเครื่องนี้นะครับก็ได้ เป่าแล้วนะครับ ใช้ blower เป่าทำความสะอาด อันนี้หลังจากการใช้งานมานะครับ ผ่านงานมาก็ มีเวลาว่าง ก็ได้ตรวจเช็ค ส่วนสำหรับแท่นนี้มันโดนฝนนะครับ โดนความชื้น เหมือนรู้สึกกลัวเลยไม่กล้าเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เอามาเช็คดู โดนฝนสาดเมื่อคืนหลังคามันรั่วนะครับ ก็มาดูว่ามีน้ำมีอะไรขังอยู่ภายในไหม ถ้าไม่มีก็ ดีไปนะครับ รอดไปทำความสะอาด เป่าฝุ่นนะครับ ก็จะทำทุกแท่นแหละครับ ตัวนั้นส่วนวันนี้จะเปิดฝาให้ดูตัวนี้ เป็น power amp SAE นะครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็น เปิดให้ดู ครับ อันนี้เป็นรุ่น 7 นะครับ ครับ เสียงกลางครับมอนิเตอร์อย่างเงี้ยได้ครับ 15 นิ้ว ได้ครับ 15 ข้างละ 2 ก็ได้นะครับตัวนี้ ผมใช้ขับมอนิเตอร์นะครับ ก็อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ ซื้อมานานพอสมควรแล้ว ครับ ตอนนี้ราคาก็น่าจะลงมาเยอะแล้วแหละ ครับ เดี๋ยวเราจะไล่ทำความสะอาดนะครับ เป่าฝุ่น แกะ ไอ้แท่นนี้เป่าแล้วก็จะเป็นแท่นนี้นะครับเดี๋ยวเราเอียง โดยใช้ blower นะครับ ใช้ลมเป่าลมนะครับ คอยดูนะครับ ก็เป่าฝุ่นนะครับ เก็บ เอาฝุ่นออก ให้มันสะอาดเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ เครื่องทำงานโดนฝุ่น โดนความชื้น โดน ฝนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอามาทำความสะอาดซะหน่อย ครับ นี่เป็นอุปกรณ์ภายในนะครับ เป็นแบบประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ทำความสะอาดให้เสร็จนะครับ เราปิดฝาแล้วก็ใส่แร็ค คืนที่เดิม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอามาให้ดูภายในกันประมาณนี้ นะครับ นะครับ ไล่ให้ดูทีละนิด มีแผ่น ซิงค์นะครับ เป็นชุด ภาคจ่ายไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ